ที่ทะเลก็หมายความว่าที่โน่นมีอากาศดีคำว่าโน่นนั้นหมายถึงอะไรคะ หมายถึงทะเลใช่ไหมพอมองไปที่ทะเลแล้วบอกเพื่อนว่าโน่นแน่ที่โน่นแน่คือที่ไหนที่ทะเลหรือมองไปที่ภูเขาไกลๆก็บอกว่าที่โน่นมีฝนกำลังตกที่โน่นที่เรากำลังกล่าวถึงคืออะไร คือภูเขานะคะรู้จักต่อไปคำนี้อ่านว่า บทหมายถึง ทำ เปลือกแตกเช่น บดข้าวเปลือกทำให้ นะคะบดข้าวเปลือกนะคะบดก็คือทำให้เปลือกแตกเช่นบดข้าวเปลือกทำให้แหลกก็เช่นบดข้าวสุกใช่ไหมคะบดกล้วยน้ำว้าหรือทำให้เป็นผงก็เช่นบดยานัดเด็กๆรู้จักเปล่า เหมือนกับยาลมผู้ใหญ่คนแก่เขาจะเอามาสูดเข้าไปในปากในจมูกให้มีกลิ่นหอมหรืออะไรไม่รู้นั่นแหละนะคะเหมือนยาลมรู้จักยาลมไหมคะ แล้วก็ทำให้เรียบหรืออาจจะหมายถึงทำให้เรียบเช่น บดถนนเป็นต้นนะคะเข้าใจนะคะคำว่าบทต่อไปคำนี้อ่านว่า ไหนลองสะกดสิคะ บอโอมอบมไม่เอกบ่มบอใบไม้บอใบไม้อยู่ในมาตรขอโทษอยู่ในหมวกสอนใดบอใบไม้ อักษรอะไรคะสูงกลางต่ำ อักษรอะไรคะอักษรกลางผันได้กี่เสียงเมื่อมีมอม้าเป็นตัวสะกดผันได้กี่เสียง5 เสียงเพราะว่ามอม้าเป็นคำเป็นใช่ไหมก็บมบ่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 มแสดงว่าคำนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ บ่มนะคะบ่มหมายถึงทำให้สุกหรือให้แห้งด้วยความอบอุ่นเช่นบ่มผลไม้บ่มใบยาอบรมบ่มนิสัย อย่างนั้นทำให้สุกให้แห้งใช่ไหมไม่ใช่อบรมแล้วก็บ่มนิสัยก็หมายความว่าบ่มให้ดีให้มีมารยาทที่ทำไมคะที่ดีขึ้นนะคะเขาก็นำไปใช้เหมือนกันเห็นไหมคะเป็นคำคล้องจองนะคะต่อไปคำสุดท้ายวันนี้อ่านว่า อ่านว่า อ่านว่า บ่วง บวงงอบวง ไม้เอกบ่วงอ่านว่าบ่วงรู้จักบ่วงหรือเปล่า รู้จักบ่วงหมายถึงอะไรที่รู้จักบ่วงคือเชือกที่ทำ อ่านยืดมากบ่วงก็คือเชือกที่ทำเป็นวงสำหรับคล้องบ่วงอะไร นายพรานทำบ่วงเพื่อจะไปคล้องกินรีเคยได้ยินไหมคะ มโนราเล่นน้ำกินรีเล่นน้ำนะคะหรือรูดเข้าออกแล้วก็รูดเข้าออกได้นะคะจะไปผูกไว้ ก็รูดเข้าจะเอาออกก็รูดออกนะคะหรือโดยปริยายก็หมายถึงโดยปริยายก็อีกความหมายหนึ่งก็คือสิ่งอื่นที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเช่นบ่วงมารบ่วงก็คือคนที่มีเวรมีกรรมเคยดูละครเรื่องบ่วงมารไหม แล้ววิญญาณมันทำไม วิญญาณมันตามใช่ไหมคะ บ่วงมารไม่รักเขาไปรักคนอื่นใช่ไหมก็เลยตามล่าในที่สุดดูไหมละครเรื่องบ่วงมาร นานได้ยังนานได้ยัง นานแล้วตอนหนูอยู่ปอะไรป.2ดูด้วยเหรอ น่ากลัวไหมน่ากลัวอ้าว10 คำเรียบร้อยบ่วงอะไรก็ตามแต่ตอนนี้ ทุกคนหยิบสมุดเขียนไทยให้เก่งเอ่ยขึ้นมา เด็กชายนพดลพร้อมหรือยังที่จะดูคู่เธอนี่ไปดูซิจากนักเรียนโรงเรียนนี่เหมือนไหมเหมือนไหมอ้าวเหมือนไหมพี่นี่ สูสีสูสีนั่งธรรมดาได้ป่ะขอท่าธรรมดาได้ป่ะเหมือนกันไหม อันนี้เพื่อนโรงเรียนจากโรงเรียนอุทุมพรพระรารามสุพรรณบุรีพี่เบียร์บอกว่านั่งดีๆทำท่าให้เหมือนเขาเลย หันหน้าไปเลยเร็วๆนี่คุณครูก็บอกว่าเป็นเกลอกันหรือเปล่า ยิ้มเหมือนกันนะยิ้มไม่เหมือนเลยนะดิ้ง อันแน่หันหน้าตรงๆหน้าตรงๆเหมือนป่ะเหมือนป่ะ หนึ่งช่อง กลับมาดูเพื่อนซิมาดูเพื่อนซิ นี่กลับไปดูนพดลซินี่เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือน นะคะตกลงนพดลจะเป็นเกลอกับเขาไหม เป็นป่ะเป็นเกลอคำว่าเกลอคืออะไรคะ คือเพื่อนใช่ไหม เกลอคือเพื่อนเพื่อนที่รักกันหน้าตาเหมือนกัน จากคุณครูอะไรนะ หน้าเหมือนนพดลหรือเปล่าเขาชื่อสุภชัยเขาชื่อสุภชัยคุณครูถามว่าหน้าเหมือนนพดลไหมเหมือนเปล่าตกลง เหมือนไหมพวกเรา เหมือนเขาอยู่สุพรรณบุรีนพยนต์ดูหัวหินเขียนเหมือนกันปะเสียงเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันแต่หน้าตาคล้ายกันอ่ะได้ไปแล้วหนึ่งคู่คู่แฝดตอนนี้นั่งตัวตรงมาเลยค่ะกับคำที่หนึ่งเขียนไทยให้เก่งเอ่ยวันนี้ คำที่หนึ่งคำว่าบ่วงค่ะบ่วงบ่วงฮะ เขาชื่อสุภชัย นะคะ เด็กชายสุภชัย ตั้งใจเรียนหรือเปล่าเรียนเก่งไหมคะคุณครู ส่วน ลูกศิษย์ครูมิ้ง นพดลของครูมิ้งถ้าไม่เรียกชื่อบ่อยๆ ก็จะทำไม ก็จะไม่ตั้งใจเรียน คุณครูสุกัญญาบอกว่าวันนี้เรียนหน้าเหมือนคนไหนมีไฝห้องเนี้ย ใครมีไฝอีกห้องนี้ ฮะ ไม่ใช่เด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายมีไฝ เหรอมีด้วยเหรอครูสุกัญญาขาคนไหนนะ เขาอยู่ป.4 ปหรือยังล่ะคนเนี้ย นี่คุณครูสุกัญญาบอกครูมิ้งขาอันนี้ของสุกัญญาโรงเรียนบ้านนาเวียงเดี๋ยวค่อยให้ดูต่อไปคำที่สองคำที่สองคำว่าเนียนเนียน เนียน เนียนค่ะ ห้องสองเหมือนกันคนไหนนะห้องสองที่น้ำมูกไหลอะเหรอขี้มูกไหลอะเหรอ <laughs> ไม่ดีกว่าข้อที่สามคำว่าเนยเนยนะคะเนย เนยคำที่สี่ คำว่านุ่มนุ่มค่ะนุ่ม เนติภูมิเขียนทันไหมคะ เนติภูมิเขียนทันไหมคะ ทันครับเวลาเขียนเสร็จต้องนั่งเรียบร้อยนะคะ นุ่มและคำที่ห้าคำว่านินทานินทา นินทา เรียบร้อยห้าคำ อาจารย์ยายบอกว่ามีไฝ ห้าคำเรียบร้อยห้าคำเรียบร้อย เปลี่ยนสมุดค่ะขีดเส้นใต้แล้วเปลี่ยนสมุดค่ะ แล้วก็เงยหน้าขึ้นเขียนไม่ทันก็จบนะไม่รอละ อ่านคำที่เราเขียนไทยไปเมื่อสักครู่เงยหน้าขึ้น ยังไม่เปลี่ยนอีกคุณเนติภูมิเปลี่ยนยัง คำที่หนึ่งค่ะคำว่า ทำไมไม่อ่านล่ะคะ คำที่สอง คำที่สาม คำที่สี่ และคำที่ห้า นินทา ห้องนี้นี่เรียนแบบ เรียนไม่เหมือนกับห้องหนึ่งห้องสาม ไม่ค่อยจะฟังค่ะคุณครูขานักเรียนห้องสองคุณครูเป็นเหมือนครูมิ้งไหม ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้ รวมคะแนนเขียนชื่อผู้ตรวจแล้วคืนสมุดให้เพื่อนด่วนเลย ขอมือเธอหน่อยใครได้5คะแนนยกมือ นพดลไม่ยกค่ะสุภชัยขา เอามือลงใครได้4คะแนนยกมือค่ะอู้นพดลยกแล้วค่ะสุภชัยขาสุภชัยจะได้กี่คะแนนนะเนี่ยเอามือลง3คะแนนยกมือยังอยู่2คะแนนยกมือยังไม่ไปไหน1คะแนนยกมือยังมีชีวิตอยู่0คะแนนยกมือ มีไหมห้องนี้ ไม่มี เด็กชายคนนั้นได้เท่าไหร่อ่ะเด็กชายที่ไล่ออกจากห้องไปแล้วอ่ะได้เท่าไหร่พี่เบียร์ ได้5เหรอคะพี่เบียร์บอกพี่เบียร์บอกพี่เบียร์สอนให้เลยได้5ครับได้5ลบ0เอ้ยได้5ลบ5เท่า